เดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนนะครับมาเคลือบสียางรถกันนะครับ อุปกรณ์ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ทุกคนก็จะมีในส่วนของน้ำยาเคลือบนะครับ แล้วก็จะเป็นในส่วนของฟองน้ำนะครับ ผมสำหรับเช็ดนะครับผม เดี๋ยวเรามาเริ่มขั้นตอนกันเลยนะครับ อย่างแรกเราก็เขย่าขวดนะครับ น้ำยาเคลือบเราก่อนนะครับ อันนี้จะเป็นยี่ห้อไหนก็ได้นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นสูตรการเคลือบที่ผมคิดเองนะครับผมลองดูแล้วว่ามันเป็นวิธีที่ดีที่สุดนะครับ ก็ไม่รู้ว่าคนอื่นใช้แล้วมันจะดีเหมือนผมไหมนะ ก็ผมเนี่ยเวลาที่ฉีดนะครับก็จะฉีดให้ทั่วเลยนะครับ รอบแรกเนี่ยผมจะไม่เช็ดด้วยฟองน้ำนะครับ จะทิ้งไว้ให้มันแห้งก่อนนะครับ ทุกคนนะครับ ประมาณสัก 15 นาทีถึง 20 นาทีนะครับ ให้ตัวน้ำยานะครับ ซึมเข้าตัวเนื้อยางก่อนนะครับ ในรอบแรกนะครับ ผมก็จะทำการฉีดนะครับ ให้ครบทุกล้อเลยนะครับ ผมเหมือนกันทุกล้อเลยนะครับ ทั้ง4ล้อนะครับ ครับก็ผมก็จะลงรอบแรกแล้วนะครับ รอบแรกก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ ทุกคนยางก็ค่อนข้างที่จะดำอยู่นะครับผม ต่อไปเรามาเริ่มรอบที่2กันเลยครับ รอบที่2ผมก็จะทำเหมือนเดิมเลยนะครับ แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปก็คือผมใช้ฟองน้ำนะครับ เช็ดนะครับ คือประมาณว่านะครับ ถ้าลงรอบแรกครับ บางทีเราไปเช็ดเลยเนี่ย บางทีตัวน้ำยาครับ มันอาจจะแบบเหมือน ไม่ซึมเข้าไปมากเท่าไหร่นะที่อันนี้ที่ผมลองนะทุกคนนะครับ ไม่รู้ว่าถูกหรือผิดนะ แต่ว่าผมลองแล้วก็คือรอบแรกนะครับ ให้ฉีดเข้าไปเยอะเลยนะครับ ให้ยางดำก่อนนะครับ รอบที่2เราค่อยฉีดแล้วค่อยเช็ดแล้วกันประมาณนั้นนะครับ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ เดี๋ยวทิ้งไว้สักระยะหนึ่งก่อนนะครับ ครับ ต่อมาแล้วก็ทิ้งไว้สักระยะหนึ่งประมาณ 10-15 นาทีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นยางที่ผมเคลือบไว้นะครับ ทุกคน นี่ครับ ก็จะดำแบบนี้เลยครับ เงาๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ทุกคนนะครับ สำหรับใครที่ต้องการที่จะเคลือบยางนะครับ ก็ลองเอาวิธีผมไปใช้ดูนะครับ ดีไม่ดีก็อันนี้ผมก็ไม่รู้นะ ลองดูแล้วกันนะครับ แต่ผมใช้แล้วมันดีนะครับ ทุกคน ถ้ายังไงคลิปนี้เป็นประโยชน์ฝากกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยครับผม วันนี้ผม Mike Nitirat ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ